Easy go.
ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง VOV แมกันด้วยครับ วันนี้เราจะมาเล่น Dandy World ดังช่วงนี้มากเลย เราจะมาเล่นกันนะครับ อันนี้ผมเป็นทีชานะครับ ทีชานั่นเอง ผมเป็น skin มา ก็คือผมเล่นนานละ ผมซื้อตัวบ็อกเทน ฟิน แล้วก็อะไรวะ ตัวเนี้ยไอตัวดำๆอ่ะไอ ผมอ่านไม่ออกจริงๆนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นกัน เราหา อยากผมขอหาตี้ก่อนนะ อ่ะ เจอตี้ละ7 คนมา ก็จะมีคนสงสัยว่าทำไมถึงผมไม่ได้ลงคลิปมา12 วันหรือ11 วัน ขี้เกียจ ตอบอย่างง่ายๆครับขี้เกียจ นะครับขี้เกียจขี้เกียจ ก็มาจริงผมเตรียมลงคลิปFC Mobile แล้วแต่ว่าคลิปมันไม่ค่อยโอเคนะ มาคลิปนี้ผมจะทำให้ดี Dandy World EP 1 ตอน เขาเปิดมาแล้ว3 เดือนยัง เล่นมาแค่เดือนเดียว โคตรงง มา skill ของตัวนี้นะครับเป็น skill อ่ะเข้าสู่เรื่องรีวิวที่ชา ติด มา เดี๋ยวผม เข้าสู่เรื่องรีวิวทิชาตัวนี้ทิชาครับ เป็นตัวผู้หญิง เพราะว่าเราจะเห็นครับว่ามีขนตาถ้าตัวไหนไม่มีขนตาก็คือผู้ชายนั่นเองครับ แล้วในเกมนี้ก็มีทวิตเตอร์ โอ้ย คุณอย่า ไอ้นั่นที่เห็นอยู่ครับสองหัว เขาคือทวิตเตอร์นั่นเองครับ เดี๋ยวมาสอนเรื่องปั่นน้ำหมึก เดี๋ยวขอแนะนำตัวนี้ก่อนทิชา skill ของมันก็คือทำให้เพื่อนมี เร็วได้ ถ้าสมมติว่าเพื่อนกำลังโดนไล่ล่า เราก็สามารถนี่เอากดนี่เพื่อ skin ของทิชา skin ก็คือ skin ทิชาจะมีแค่1 skin ครับ โอเคครบหมดละ เพราะผมเห็นว่ามันมีคนเปิดตรงนั้นอยู่ ทิชา เป็นตัวที่ ดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมขึ้น status ด้านบนให้ดูนะ status ก็แบบนี้นะ ทิชาเป็นตัวที่ ดีอยู่นะ ก็คือดีมากแหละ การเดินของมันวิ่งไวครับเดินไว การวิ่งของมันก็คือวิ่งรวดเร็ว ครับ skin ทิชาจะมีแค่หนึ่ง ทิชาที่เราซื้อมาจะมี ตังราคา500แต่ไม่มีเงื่อนไขอะไรก็คือใช้ได้เลยก็คือเอาน้ำหมึก500ไปจ่ายเขาแล้วเราได้มาเลย skin ก็เป็นแบบนี้นะ วิธีเล่นก็แสนง่ายดาย แค่ไปปัดน้ำหมึก ปัดเสร็จแล้วก็ รอให้ทุกคนปั่นเสร็จ แล้วกลับมา เราจะ ในเกมนี้มีสายจุกสายปั่นสายอะไรเต็มเต็มมาหมด แต่ทิชาจะเป็นสาย ช่วยเพื่อน ก็คือสายนี่เอง สายให้ buff เพื่อนนั่นเองครับ ทิชาเป็นสายแบบนี้ นั่นเอง เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าเครื่องปั่นเป็นไง ผมเจอทิชา ถ้า Twisted ทิชามันจะเป็นตาโบโบสีดำๆแบบนี้ครับ แล้วถือไม้กวาด ถ้าตัวไหนไม่ถือครับแสดงว่าเป็นคนธรรมดา จำเอาไว้ครับทิชา ถ้าคุณเล่น skin ทิชาและคุณ ถ้าเพื่อนร่วมทีมเล่น skin ทิชาแบบผม skill ชุด maid ให้คุณรู้ว่าแล้วคุณเจอทิชาที่ไม่ใส่ skin นั่นก็คือทิชาตัวปลอมเพราะทิชาตัวปลอมจะไม่ใส่เพราะว่า Twisted ทุกตัวจะไม่ใส่ skin เลย ถ้าเรา buff skill ครับ เรามีโอกาสที่มันจะมาหาเราได้สูงครับ buff หาเพื่อน เดี๋ยวตานี้ผมยังไม่เจอเลยอ่ะ เครื่องมันก็เป็นแบบนี้ เครื่อง มันจะเป็นไอ้ตรงเนี้ยสีแดงเนี่ยตรงนี้แดงแดงเนี่ย ถ้าทำเสร็จมันจะเป็นสีเขียว อ่ะฮะ เดี๋ยว มาดูกันว่าวันนี้เราจะผ่านไปกี่ด่าน ขอตัดภาพไปตอนที่ผม เจอเครื่องละกัน เอ้ย ก็เป็นเรื่องที่โชคร้ายของผมนะ ไม่เจอเตี้ยอะไรเลย ขอโทษที่พูดอย่างครับไม่เจออะไรเลยครับ ไม่เจอ ก็คือผมเจอแหละแต่ว่าเพื่อนแย่งครับ ก็คือตัวนี้ครับ เด่น ไม่เด่น ไม่เด่นอะไรวะ เด่นปั่นเครื่องครับเด่นแค่ช่วยเพื่อนก็คือบัฟเพื่อนแล้วก็ใส่จุกอย่างเดียวเพราะจุกมันคือเพราะเดินธรรมดามัน4ครับ จุก2ก็คือไม่ stamina 2แต่ความเร็วกว่า4ถ้าไม่เชื่อครับความเร็วเร็วแค่ไหนดูนะ ตื้อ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  เดี๋ยวครั้งนี้แหละจะได้ละมา เร็วจัดครับ บอกแล้ว อุ้ยผมไม่ตายหรอกเพราะผมสายจุกนั่นเอง ผมไม่ตายหรอกโอ้โห ให้ผมได้เถอะขอร้อง มาเครื่องปั่นมาก็แบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวปั่นให้ดูเลย อย่าล่อไปทางนี้สิ มาถ้าเล่นในมือถือ เฮ้ยมาตอกกันตรงนี้ วิธีอุ้ยมันบังอะไรเนี่ยไปขึ้นไป ขอบคุณขอบคุณ เล่นในคอมครับกด spacebar ถ้าเล่นในมือถือครับมันจะมีปุ่มด้านบนบอกว่าให้กดตรวจสอบทักษะ กดไปให้ตรง หรือในมือถือครับทำแบบนี้ก็ได้ น้ำหนึ่งครับมีคนนี้มานี่กดค้างแล้วก็ปล่อย มีคนชวนเล่นนะครับแต่ผมว่าอัดคลิปอยู่นะครับ ผมไม่เล่นไม่ได้ อันนี้อะไรอยู่หลายชั้นนะครับ ดูครับวันนี้จะอยู่กี่ชั้น แต่ผมตั้งเอาไว้ว่า ชั้น5ผมจะออกไปเล่นกับเพื่อนเพื่อนผมน่าจะไปเล่นกันโอเค ผมเล่นจนกว่าผมจะไปถึงชั้นสกีบิดี้
คิ้วยังไม่ได้เลย
โอเคครับตอนนี้ก็ละเดี๋ยวตัดไปตอนที่ทำเสร็จละ ก็ตอนนี้ก็มาถึงชั้น5แล้วถ้าผมได้ยินเสียงตาแล้วคุณเห็นตัวนั้นไหมทวิตเต็ดตัวใหม่ ผมรู้เลยเป็นทวิตเต็ดตัวใหม่ ทำกันเร็วกันชิบเป่งเลย ถ้าทุกคนขึ้นไปเชิญชั้นเยอะๆครับ การทำเครื่องปั่นมันก็จะเยอะขึ้นครับ อันนี้ตัวอย่างก็คือ อันนี้ครับ อันนี้2/5ก็คือทำไปแล้ว2ครับ เหลืออีก3 ตอนนี้ก็เป็น3-4ถ้าปกติทำมาเนี้ยมันก็3-4ก็คือจบแล้ว แต่เราต้องไปทำอีกเครื่องหนึ่ง มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับที่ปั่นโคตรเร็วครับ เชลลี่ ผมไม่รู้ปั่นเร็วไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะปั่นเร็วอะ เพราะว่าผมเห็นมานะโคตรเร็วแบบ หนึ่งเครื่องมาแบบปั่นเร็วผมคิดผิดอะ มาเสร็จแล้ว มาผมบัฟให้ตัวผมขอบัฟให้ตัวเองกันละกัน ถ้า skin มามันจะวงกว้างขึ้นละกัน เหลืออีกเครื่องหนึ่งอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ โอเค เดี๋ยว EP หน้าผมจะมารีวิวตัวที่ผมอ่านชื่อไม่ออกก็คือไอตัวดำๆไอเลข8อะ เดี๋ยวผมขอไป พิมพ์ชื่อก่อนว่ามันชื่ออะไร วันนี้เรามาถึงประมาณชั้น10กว่าๆนะผมคิดเอาไว้แล้วเพราะผมเลือดยังไม่ลดเลยมันมีอยู่ตัวหนึ่งครับเป็นตัวที่เสียสละดีมาก ก็คือเลือดเขาจะเหลือเลือดเขาจะมีแค่2ครับ ใช่เลือดเขาจะมีแค่2อยู่แล้ว ก็คือสายจุก ใช่ครับสายจุกจะมีเลือดแค่2หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ผมว่าสาย แต่ผมสายหนี เล่นผมสายบัฟ ผมช่วยกัน ช่วยมีจิตสาธาผมเจอกล่อง ช็อกโกแลต กล่องนี้ดีมากเลยทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงชื่อเมื่อกี้ไหม ผมอยู่ที่โรงงานนะอย่าใจเข้าใจมาก มาผมมาทำอุ๊ ถ้าผมทำผิดนะทุกคนต้องระวังครับหนีมาแล้ว บล็อกเทน มา ถ้าทำผิดขึ้นมาคือจบนะครับก็คือเราต้องรอจนกว่ามันจะหายไปครับ ก็คือเราต้องแบบหลบหนีเหมือนเมื่อกี้ครับ ถ้ามันอยู่ไกลครับมันก็จะไม่มาถ้ามันอยู่ใกล้ครับ เหลือเครื่องเดียวคือเครื่องผมละ เอ้ย รออะไรอ่ะ ใช่รออะไรทำเลยเพื่อน แอทโท ไม่ทำอีก มาผมทำเองก็ได้ คลิปนี้น่าจะมีความยาวนะครับยาวมาก มา ผมบัฟให้ตัวเองก่อน ให้หนีไปให้ได้ เหลืออีกคนเดียวคนสุดท้าย อุ้ย ก็คือมันจะ save ครับถ้า คนที่เสียหัวใจน่าจะเป็นคนก็คือน่าจะดีมากแล้วแต่ผมอะ ยังไม่เสียเลยอะ คุณมาเทียบกันอะ คนตึงอะตึงอันตรายตึงโคตรอะตึงจัดอะตึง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 จัดอะตึงจัดอะตึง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 โคตร โคตรตึงอะครับ มาดูกันว่าผมจะไปทำลายสถิติผมได้ไหมผมอยู่ด่าน 11/5 ก็คือด่าน 11แล้วผมทำไปแล้ว 5/5 ครับ ผมคิดว่าด่าน 8น่าจะเป็น6 6น่าจะมี6เครื่องด่าน 8ทำกันเร็วชิบเป่งเลย แอโทปะแอโททำ ผมไม่รู้ดิทำเร็วกันนะ ผมขอโทษครับขอโทษครับทุกคน ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ sorry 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 เห็นไหมบอกแล้วไอ้นี่ใส่จุก ผมตอนแรกผมมีอยู่700มา ถ้ามาพูดเรื่องสายจุก ต้องพูดกับผมแน่นอน จุกเร็วที่สุด พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น เหมือนว่าด่านนี้เราจะเจอไอ้เจ้ากระต่ายหรือหมา น่าจะหมา ไม่ใช่กระต่ายหรอก คิดว่าเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์มา อุ้ยทำเร็วมากทำเร็วมาก เนี่ยโคตรเร็วอะ เอาคลิปนี้เอ้ยมึงจะมาอะไรเนี่ยขอโทษครับคำหยาบหลุด ก็ โทษกันด้วยครับ โทษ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  คำหยาบหลุดขอโทษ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  โอเค โอเคครบละ ช่วยอีกแรง หนีไปเพื่อนเดี๋ยวช่วย ไป ไป มาแอตโท ฮะ แล้วแอตโทอีกคนละเพื่อน แล้วแอตโทอีกคนละ ผมจะซื้อกล่องช็อกโกแลตเอาไว้ประทังชีวิต ผมขี้เกียจเจอแดนนี่แล้วแดนนี่อันตราย แล้วคลิปหน้าผมอะไรอะ อ่านไม่ออกจริงๆเราอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับ อังกฤษได้ศูนย์อะ <laughs> มาด่านที่8จะมี6ใช่ไหม หรือไฟไม่ดับหรอกใช่ดิ เป็นไง ดวงมา ผมได้แต่ อุ้ยเพื่อนทำเสร็จแล้วจังอะ สงสัยเป็น H ไม่ใช่ H หรอก เพราะว่า H เดินไปที่อื่น ด่านนี้ครับผมจำได้ว่ามันจะมีอยู่จุดหนึ่งครับที่ ผมเตือนเรื่องหนึ่งครับใครที่เก็บมั่วๆครับไอ้โหลโหลเนี่ย สังเกตดีๆครับ สังเกตต้องสังเกตครับ โหลโหลโหลปลอมครับมันจะไม่มีเชือกครับถ้าโหลจริงครับมันจะมีเชือกอยู่ครับ ถ้าสมมติว่าโหลปลอมมันจะเป็นแบบโหลแบบสีแบบดำๆนั่นแหละแต่มันจะไม่มีเชือกพาดไว้อยู่เป็นสองเส้นอ่ะ มันไม่มีเลยอะ ถ้าเชือกจริงเอ้ยถ้าโหลจริงมันมีแค่มันมีสองเส้นครับ แต่อันนี้มันก็ไม่ค่อยกล้านี่สีแล้ว โอเค เมื่อไหร่ผมจะทำแล้วกันเดี๋ยวกูกันไฟแล้วนะ อ๋อ ฮาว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  ฮาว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  ฮาวฮาวฮาวด่าน เจอแล้วเพื่อนทำ ผมต้องทำใจใช่ไหม ผมรอด อย่ามาพูดว่าผมไม่ใช่เรื่องตลก ความอดทนดีครับรออะไรอ่ะ ทุกคนตอนนี้ทุกคนนะครับทุกคนเหลือสองอันนี้หลอดเต็ม มีคนเดียวที่หลอดไม่เต็มก็คือคนนี้ อันนี้หลอดเต็มผมก็หลอดเต็ม มา ไปกระดาษคอมเมนต์ตัดไปตอนที่ผมไปถึงด่าน11ผมเกิดวิกฤตครับเลือดผมลดครับ เลือดลดหนักมากเหลือ2ไปถึงด่าน11กันเลย ถึงด่าน10แล้วไปกันต่อ ผมขี้เกียจตัดไปตอนถึงชั้น11แล้ว มันจะเงียบเกินไป ชั้น10ครับ1/6ครับ ก็ ร้านแดนนี่ยังไม่มีใครขาย กล่องพยาบาลกับผ้าพันแผลเลยครับ อยากได้มาก เจอเลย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  ตอนนี้ครับความเร็วผมจะเท่ากับ3ดาวแล้วเย้ดีใจมากเลย ใครโดนเสียเลือดล่ะ น่าจะเป็นไอตัว LOOEY นะครับ ผมบอกชื่อนี้ทุกคนอ่านให้ผมหน่อยใต้คอมเมนต์ ไม่อันนี้ก็ได้วะ ไม่มีใครตอบ เหมือนตอนนี้ผมบ้าแล้ว ถ้ามันยิ่งเพิ่มครับมันก็จะ ยิ่งหาง่ายครับแต่อันสุดท้ายอยู่ไหน มาอุ้ย ผมเจอสิ่งที่เรียกว่า ผมเจอสิ่งที่เรียกว่า ของแปลกโอเคเปิดพอดีมาเลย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  อู้เหลือหนึ่ง อันนี้การ เลิกอะไรอะ ทุกคนจะไม่ฝากไปทำไมอะ อ่ะเขาฝากก็ได้วะ ก็ได้ เมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมก็ ผมอยู่ที่ทำงานอะเสียงอะไรดัง มา11แล้วชั้นที่ผม โอ้ชั้นไฟดับ ชั้นที่ไฟดับ นะ อ๋อแฮปปี้ ตัวธรรมดา นี่ได้ โอ้ย อุ้ย เหมือนมีตัวหนึ่งครับมีไฟ ผมเจ็บมากเลย มา ชั้นนี้ครับชั้นอันตรายโคตรครับอันโคตรอันตราย อันตรายจัดไฟดับ เหลือเลือดแค่หนึ่งด้วยซ้ำ จะล่อมาตั้งแปลกอะไรเนี่ย ไฟก็ดับ ส่วนเพื่อนก็ทิ้ง ไปแล้ว มา ยังไม่ทิ้งใช่ไหมเพื่อน เยี่ยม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  มาเจออีกหนึ่งไป มันแอคโทตอนนี้ก็จะ ผมเลือกแต่หนึ่งอีกเนี่ยเหลือหนึ่งอ่ะ วิดีโอนี้จะยาวเกินไป ยาวแหละ แต่ไม่ค่อยยาว ยาวแต่ไม่ยาว ผมคิดว่าผมตายแหละ ตาย